ดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาชิม แจ่วบอง by แซ่บอีสานนะคะ by น้องนุชนะคะ นี่มาถึงแล้ววันนี้เลย เราจะมาชิมกับไส้กรอกอีสานมาจากชัยภูมินะคะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาท สองกระปุกเขาส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ นี่เต็มเต็มเลยนะ ดูดูให้ดูข้างในนะ อัดแน่นมากเลยนะ นี่ เต็มเต็มจุกจุกไปเลยนะคะ อือหืออย่างหอม เดี๋ยวเดี๋ยวจะตักก่อน จุกมาก นี่ อือหือหอม หอมมากเลยค่ะทุกคน จะกิน เอาใส่ตู้เย็นไว้นะ น่าจะได้นานนะเนี่ย อือหือกลิ่นอย่างหอมมาก มาค่ะ ข้าวเหนียว มีผักลวกด้วยนะกะหล่ำ ผักกาดไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วก็ถั่วฝักยาวลวก อืมสั่งมาลองเหมือแซ่บอีสานนะคะ เป็นเป็นเพจ เป็นเพจนะคะ แซ่บอีสานบายน้องนุชนะคะ แซ่บอีสานอืมอืมหอมเครื่อง เห็นเพจอัน กินแซ่บแบบนัวๆเพิ่นกิน ก็เลยสั่งมา นี่ อย่างนี้เลย เผ็ดน้อยนะคะ ไม่เผ็ดมากนะอืมไส้กรอกอีสาน มาจากชัยภูมินะคะ ทอดเองนะคะ นี่ ซื้อมาแล้วมาทอดเองอืมส้มพอดีเลยชอบพอดีเลย อืมนี่ กับไส้กรอกอืมลวก ขาดบ่ได้ กินตลอด บ่มีบ่มีส้มผักมื้อนี้ ก็ได้แต่ผักลวก ลองด้วยค่ะแซ่บ เครื่องนี่แบบถึงขนาดเลย เปรี้ยวกำลังดี กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก อื้อหือ อืม อืม ถั่วฝักยาวลวกนะ มาค่ะ อืม อืม แบบ กินได้เป็นเดือน อุ้ยเข้าไป อืม ส้มกำลังดีเลยพอดีเลย แซ่บๆค่ะ บ๊ายบาย